ถึงเวลาของการยกระดับถึงเวลาของการพัฒนาศักยภาพ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของเรา นั่นก็คือบรรยากาศของการแถลงข่าวกับงาน เปิดฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออก อร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน
ภาคตะวันออกเองนะครับ เราใช้คอนเซ็ปต์ของสีสันตะวันออกหรือว่า Colorful บูรพาททท.ภาคตะวันออกเราขอใช้พื้นที่ของจังหวัดนะครับระยองมาเป็นการ kick off 9 จังหวัดนะครับที่ระยองพรุ่งนี้ททท.จันทบุรีก็จะเปิดสวนที่จันทบุรีเที่ยวจันทบุรีอีกเพราะฉะนั้นถัดไปเขาจะเปิดสวนที่ ตราดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราคาดว่านะครับคนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวภาคตะวันออกนั้น จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็นำไปสู่ เศรษฐกิจฐานรากนะครับก็คือ พี่น้องประชาชนชาวสวนของเราครับผม
ต้องขอบคุณททท.ที่ให้เกียรติจังหวัดระยองนะคะเป็นจังหวัดแรกจังหวัดต้นๆในการที่จะทำโครงการสนับสนุนงานผลไม้หรือของดีอร่อยไปทุกไร่ชิมไปทุกสวนนะคะอันนี้ตรงตามนั้นเลยนะคะตามที่ท่านกล่าว9จังหวัดท่านทำรูท ทานผลไม้ได้ตลอดเลยจังหวัดระยองเรามีชายฝั่งทะเลยาวถึง105กิโลนะคะท่านและมีชายหาดสวยๆมากมายเลยค่ะแล้วก็รวมถึงอาหารทะเลที่สุดยอดความอร่อยและสดค่ะ
ฝากไว้นะครับอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน Colorful บูรพานะครับยืนหนึ่งเรื่องกินสุดฟินเรื่องเที่ยวเต็มเหนียวสายศรัทธาเรียนรู้เรื่องรักมาพบกันที่ตะวันออกครับ
3 2 1 เชิญครับ